ดูนะคะ ปลาซาลากีนะคะ ขึ้นมาเป็นฝูงเลยค่ะเพื่อนๆ ต้องเอาสะดุ้งมายอนะคะ เห็นไหม เป็นกลุ่มมืดไปหมดเลยค่ะ เห็นไหม คือมันไปต่อกับทะเลสาบ นู่นนะคะ ทะเลสาบกว้างไปได้หลายเกาะสลับซับซ้อน แล้วมันมาตรงนี้ด้วยไงคะเพื่อนๆ ตรงนี้ก็เป็นฝูงเลยนะคะ ดูสิมืดไปหมดเลยอ่ะ ดูสิ กลุ่มปลามืดไปหมดเลยต้องรีบกลับบ้านค่ะ เพิ่งไปเอาสะดุ้งค่ะเพื่อนๆ ถ่ายวิดีโอให้ดูนะคะ เข้า summer time นะคะเพื่อนๆ summer time เห็นปลา เป็นกลุ่มเป็นกลุ่มเลย ไปเอาสะดุ้งก่อนนะคะเพื่อนๆ เนี่ยปลามันมาตรงคลองน้ำเนี่ยค่ะ พอมันไปต่อกับทะเลสาบอีกฟากหนึ่ง เป็นฝูงเป็นฝูงเลย Missä se? Oh, no, kaukana. Kaukana. Ei ole kaloja enää.
Yksi oli, mutta no on se vielä siellä kiinni.
Lyhmääkö?
Ja ne tais nyt, menikö ne tänne sillan toiselle puolelle?
นี่ค่ะ ยกยอขึ้นมาแล้ว ตัวเองเป็นคนยก ก็เลยไม่ได้ถ่ายตอนยก มันอยู่ในดินแล้ว ถึงถ่ายวิดีโอนะคะ นี่เพื่อนกำลังแกะอยู่ เนี่ยค่ะ ยกยอขึ้นมาโอ้ย นี่นะคะ เนาะ แกะปลาก่อนค่ะเพื่อนเพื่อน แกะปลาออกจากสะดุ้งก่อน นี่นะคะเพื่อนๆ โอ้ย เนี่ยค่ะปลดปลาก่อนนะคะเพื่อนๆ ดูค่ะ เพื่อนยกยอ แผนสอนให้เพื่อนเพื่อให้เพื่อนยกยอนะคะ ดู ได้ปลา เก็บทีนี้ เก็บปลาก่อน